โอ้โห สวัสดีครับผม
ครับผม
นี่ดูสีรถเขาซะก่อน
รถไม่ได้ล้างครับ
ถุงลมนะครับ รถคันนี้ถุงลม เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ
รถถุงลมดูนะครับว่าทุกอะไรได้บ้าง จะขนอิฐครับ
โอ้โห สภาพนี่เอาไปทำที่ไหนเนี่ย
ทำบ้านครับทำบ้าน
อ๋อ แล้วไม่เอาลงอ่ะ
เอาไปบ้านนู้นไง
อ๋อ
จะเอาไปบ้านนู้น
นี่นะครับ การใช้งานรถถุงลมนะครับ
นี่ว่ากระบะ
สบายสบายนะ จะกดหมอบก็ได้ จะยกสูงก็ได้ แค่ปลายนิ้ว เดี๋ยวเราจะสอนล้างห้องเครื่องด้วยเลย นี่เราก็ต้องครอบตัวนี้ก่อน กลัวน้ำมันเข้า เดี๋ยวเราต้องหาถุงมาครอบไว้ก่อนนะครับ ที่เหลือก็ล้างได้เลย ไม่มีปัญหา ก่อนจะล้างห้องเครื่อง เราก็ครอบตรงนี้ไว้ก่อน ถ้าใครไม่ได้ติดตัวนี้ก็ไม่ต้องครอบก็ได้ นี่ก็ล้างได้แล้ว ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แค่นี้ ตัวเนี้ยน้ำไม่เข้าแล้ว เราจะผสม อนาคตจะใส่ยางเบอร์อะไรนะ
20540ครับพ่อจะเปลี่ยนล้อใหม่
อ๋อเปลี่ยนล้อใหม่เอาลายไหนต่อ
เอาลายที่อยากได้ลายดาว
ลายดาวใช่ไหม เอา9 นิ้วหรือว่า 9.5
9.5 9.5 ออฟ20
นี่คือ จะเป็นล้อในอนาคต
ใช่
ท่อครับท่อไปทำสำนักไหนมา
บังหลงท่อซิ่งครับ
บังหลงท่อซิ่งนะ ดูบรรยากาศรอบๆครับล้างรถไปฝนตกไปนะครับโอ้ยชิว
วันนี้ฝน ไหล ลงที
รถคันนี้ถุงลม4 วาล์ว คันนี้ขับไปติดจากระยองนะ
ระยอง
อ่ะคุยเรื่องสีต่อคันนี้หมดไปเท่าไหร่นะทำสีอ่ะ
23,000
23,000นะ
ที่ต้องจ่ายเอง
อันนี้จ่ายอู 23,000ประกัน <laughs> จ่ายประกันอีกเท่าไหร่
อ๋อจ่าย 13,000
อ๋อจ่ายอู 13,000
จ่ายประกัน 7,000หรือ8,000เนี่ยจำไม่ได้
อ๋อ
จ่ายค่าอะไรนะเขาเรียกดีดักไหม
ดีดักค่าดีดัก
เอ็กเซสดีดัก
อันนี้ประกันชั้นหนึ่งนะครับเคมทำสี หน้าหลังลบเท่าไหร่เนี่ยยังไม่รู้เลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ถามเจ้าสำนัก Bounceluxury
แม่บ้านใช้ง่ายรถแบบนี้จะขึ้นห้างลงห้างก็ยกสูงได้ สบายใช่ไหม
สบาย
ตั้งแต่ทำมาแม่บ้านไม่เคยบ่นใช่ไหม อ้าวบ่นนะ บ่นว่ามึงติดถุงลมมามึงทำไมไม่ยกเวลาขึ้นลูกระนาดอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่แล้ว
อ๋อ ธรรมดาเนาะมันไม่ชินนะเนาะยกสูงอะ่ะ เราต้องขับแบบเตี้ยๆไง เนี่ยดูสีรถคันนี้แม่งโคตรแววอะ แววมาก คันนี้นะแม่งมีอุปสรรคทุกอย่างเลยนะ <laughs> ตั้งแต่ล้อชุดแรกนะฮะ <laughs> ล้อชุดแรกสั่งมือสองมาก็ เจอล้อหมกใช่ไหม
เอาหมก บาง
บางมากเลยครับ ไม่สามารถทำอะไรต่อได้
คุณขอบไม่ได้
เป็นล้อ W Work นะฮะ ทำสีปัดเงาไม่ได้นะครับเพราะล้อบางมากถ้าปัดเงานี่ล้อจะแตก เปลี่ยนจากล้อ W Work เป็นอะไรนะเป็นล้อ15ใช่ไหม
15
ใส่
เป็นไกล
เป็นล้อ15 N ไกลอยู่พักหนึ่งแล้วก็ไป S1 อะไรนะ เขาเรียกลายอะไรนะ
ไม่ใช่
L1 ใช่ไหม
L1 3
L1 3P นะขอบ17นะ
สีดำ สีดำ
รอบแรกสีดำ
วันเดียว
<laughs> รอบแรกสีดำหน้า7หลัง8ป่ะ แล้วทีเนี้ยไปเปลี่ยนหน้าให้มันเท่ากับหลังอีกใช่ไหม
ใช่ หน้า7หลัง8วันเดียว
ใส่มาวันเดียวนะแล้วก็ไปเปลี่ยนเลย <laughs> ใส่เช้าไปเปลี่ยนเย็นไปเพิ่มขนาดหน้ากว้างของล้อ
ตังเพิ่มอีก
ไม่จบไม่จบ
ตังเพิ่มอีก
ยาวอะประวัติกันเนี้ย แล้วก็สปอยเลอร์หลังนะ สปอยเลอร์หลังมาก็ใส่ได้อยู่พักหนึ่งใช่ไหมถอดออก
มันกระพือเกิน
มันกระพือนะฮะ ก็เลยถอดออกรอบล่าสุดก็มาเรื่องทำสีนะคันนี้สีก็มีประเด็นอีกนะ ทำสีก็มีประเด็น เคลมสีนี่ยากมากเลยเดี๋ยวนี้ประกันเขี้ยวนะ เป็นรอยเล็กๆน้อยๆประกันรู้เลยว่าตั้งใจทำใช่ไหม
ใช่
วันนั้นคุณทำรอยเองใช่ไหม
กูคิดในใจแม่งถ้ามึงจะเรียกกูขนาดนั้นจะทำรอยเหี้ยทำไม
กูไม่น่าทำรอยให้เสียเวลาเลยใช่ไหม
ใช่ มึงก็เก็บกูมาเลยเท่าไหร่นะ
ใช่ ก็เก็บเต็มอยู่ดีอะค่า accept อะ
ถูก
<laughs> ยังไม่จบนะยังเหลือ เครื่องเสียงอีกใช่ไหม เครื่องเสียงเบาะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
น่าจะอีกเยอะ
ทำรถให้มันมีสไตล์ของตัวเอง
ลิ้น ลูก20
ล่าสุดลิ้นหน้านี้ไปกี่ชิ้นแล้วนะ
น่าจะ3 4
3-4 อันนะใช่ไหม นี่ขนาดรถมีถุงนะ ลิ้นหน้ายังแตกอ่ะ นี่หลังจากล้างเช็ดแห้งเสร็จแล้วเคลือบเงาขั้นตอนสุดท้าย ไหนใช้ตัวไหนเคลือบเงา 3M
เป็นรอย อ๋อก็ลื่นอยู่นะ
ลื่นอยู่ลื่นอยู่ โอ้เช็ดได้แล้วฉีดเยอะมาก
เราชอบช้ำๆ
กูดูดบุหรี่แม่
รอให้น้ำยา
รอให้น้ำยาแห้งใช่ไหม
แห้งก่อนแล้วก็เช็ดอีกทีนึง
นี่ขนาดจะไม่แห้งก็ เงาฉ่ำแล้วนั่น